สารพัดเพื่อน
ต่อหอต้อนรับเสนาบอยบุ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 ย
เสนา เสนาบอยด้วย
เสนาบอย
คือจริงๆนี่ต้องบอกว่าตอนที่เข้าวงการเนี่ยชื่อหอยมาก่อนอยู่แล้วคำว่าชื่อบอยนี่คือแม่กำลังจะคลอดเนี่ยแม่ฝันว่ามีเด็กฝรั่งผมทองกวักมือเรียกแม่ก็ซัดเลยชื่อบอยแต่พอลูกออกมาปั๊บหมอดึงออกมาจากช่องคลอดปั๊บโครงหน้าหรืออะไรเราไม่ค่อยบอยอ่ะ
บึก ไม่บอย
เราแบบน่าจะบุญเคลี้ยงหรือ หรือ
<laughs> คือ feel ไทยแท้เลยอ่ะ
มัน มันไทยๆอ่ะผมอะหยิกจริงแต่ว่ามันไม่ได้ท้องรุ่นพี่ที่เรียนดุริยางค์เขาถามบอกว่าชื่อเล่นชื่ออะไร
เออ เออ เออ
เราอ่ะมันกระดากปากมาก <laughs> บอกชื่อบอยจริงเหรอเลยไม่บอกพี่เขาก็เลยแบบเห็นว่าผมเรามันหยิกเหมือนก้นหอยเว้ยเฮ้ยอย่างนั้น
เออเออ เออ
ชื่อหอยมันอาจจะเป็นชื่อ
ที่ถูกต้อง
เสนเสนาช่วยลบบางละจันหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ายุทธการขยับเหงือกเนี่ยเราชื่อเสนาบอยสมมติว่าว่าไม่ดัง
ไม่ได้
แต่มีข่าวไปแล้วว่ามีเสนาที่ชื่อหอย
ตัวใหม่มา
เฮ้ยคนแม่งตั้งใจดูว่าหน้าแม่งจะเป็นยังไงวะ
เพราะว่าชื่อมันนำแล้วไงอุ้ยหลายๆคนนะที่มันเลิศเพราะว่าชื่อนี่จะบอกนะว่าพ่อเป็นตำนานแบบเยอะมากสาระแนคือตำนานที่แบบเกินใจ
ตอนสมัยแรกๆอ่ะแม่งมีอยู่กล้องเดียวไก่สมพลตึกแกรมมี่ไก่สมพลจะเป็นดีเจแล้วก็เลิกประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วเราต้องถ่ายประมาณชั้นยี่สิบห้าแล้วก็ชั้นยี่สิบประมาณสามอันน่ะที่ต้องถ่ายก็ต้องวิ่งเพราะว่าเราเราหลอกผีเขาหาแฝดสามเนี่ยนะสามคนหน้าเหมือนกันเปิดมาชั้นยี่สิบห้าไอ้ไก่แม่ง
เออ
<laughs> เปิดมาว้ายประมาณชั้นสิบแปดปั๊บเนี่ยแม่งผ่านอีกทีพอเปิดมาปั๊บไอ้ไอ้นั่นเดินเหมือนเดิมเลยปึ้ง
ทำเหมือนเดิมตามบีฟ
ไอ้กล้องที่อยู่ชั้นยี่สิบห้าต้องวิ่งมาเชื่อไหมไอ้ไก่เห็นคนสุดท้ายแม่งวิ่งไปลานจอดรถแล้วเข้าไปที่รถอ่ะแล้วควักพระออกมามึงเข้ามา มึงเข้ามาคือเราไม่ไม่ไม่เฉลยใช่ไหม
เออ
แล้วเช้ามาแม่งเป็นคนแบบเฮ้ยมึงรู้ว่าเมื่อวานพี่ไก่แม่งเจอด้วย
เออคนก็เลยไปไปฝุมฝุมไฟ
ถึงหูใครรู้ไหมเบิร์ดธงชัย เบิร์ดธงชัยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดได้ยินพี่เบิร์ดได้ยินพับพี่เบิร์ดทำบุญ
ถึงหู ถึงหูหมอต้องใจ ขออีกสองเทปที่แบบสุดๆที่คนอยากจะไปตามดู
ไม่รู้จะต้องออกโหนกระแสหรือเปล่านะเพราะเทปนั้นเนี่ยมันเป็นเทปที่ สุดๆหนุ่ม
หนุ่ม กรรชัยเหรอ
กรรชัย
ว้า
มันมันห้ามเล่าด้วยนะคิดจนจนพรุ่งนี้แล้วอะแม่งยังคิดไม่ออกแล้วมันมีประสานงานของพี่คนหนึ่งเว้ยเดินขึ้นมาเรียกอะไรนักหนาฮะไอ้หนุ่มมาเหรอแฟนเก่าหนูทุกคนแม่งหันปั๊บ
ย ว้ายว้ายว้า
เอางี้เอาเอาประเด็นนี้เลยเอาประเด็นนี้นะเอาประเด็นนี้นะเขามีแฟนท่านหนึ่งแล้วกันเฮ้ยเราโทรน้องน้องพรุ่งนี้คุณหนุ่มไปทำอะไรไปถ่ายละครพี่ใครไปส่งหนูค่ะอยุธยาเจอปั๊มแรกนะจอดเลยแล้วก็ให้ประสานงานอะที่บอกเป็นแฟนเก่าอะจอดรถอยู่หน้าเซเว่นเลยไอ้นี่ก็จอดข้างเหมือนจะไปซื้อของในเซเว่นปุ๊บสาวคนนั้นปุ๊บปุ๊บ
เออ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  เออ ท่านหนึ่ง สาวปริศนาที่เป็นทีมงานของเรา
ทีมงานของเราเปิดเปิดกระโปรงไว้เปิดกระโปรงรถตาประสานกันแฟงท่าของคุณหนุ่มคือ
มองมองแฟน
เบอร์เดิมป่าวะ
ว้าย
คำแรก
ว้าย
เบอร์เดิมป่าวะ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
กำลังคุยกันอย่างเมามันเลยคนของเขาก็เดินมาพร้อมไวเลสแล้ว
ไวเลสแล้ว
ทำไรอ่ะไอ้หนุ่มบอกฮึฮึไม่ได้ทำอะไร เพื่อนเพื่อนอะไรเพื่อนอะไรแก้วน้ำที่อยู่ในมือของสาวคนนั้นก็
เปียกเลย
แล้ววิ่งออกวิ่งเลยแม่งมีเด็กขับมอไซค์มาเปิดพี่หนุ่มไปเหมือนไม่ไม่รู้แข็งๆเลยอ่ะไปก็ไปวะไอ้หนุ่มมันก็พึ่งนั่งรถมอไซค์ไปตัดภาพมาไอ้น้องคนนั้นที่วิ่งออกไปเผอิญอีกแล้ว
เออ เออ เออเออ เออ
มีรถอีแตนวิ่งมาแล้วไอ้น้องคนนี้ก็วิ่งขึ้นนั่งรถอีแตนนั่งท่าเนี้ย
<laughs> ปะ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 
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มก็ขับมาหนุ่มขับมาแล้วใช้ทางเฮ้ยเป็นอะไร
นั่งเชิดเชิด <laughs> ง้อตามมาง้อ
ลงมาลงลงมาลงมาเสร็จแล้วปั๊บก็อ่ะงอกันคนแรกคือกิ๊กเกียรติกิจเจริญเทปแรก
เออ ปากกิ๊ก
ปากกิ๊กแต่เราไม่ได้แกล้งปากกิ๊กเราไปแกล้งน้องปากกิ๊กน้องสาวพี่ปากกิ๊กหรือครอบครัวพี่กิ๊กเขารักกันมากถ้าสมมุติว่ามีคนมานินทาพี่ชายคุณ
เออ อืม
ต่อหน้าเลยอ้วนเมื่อก่อนนะมาโบ้มันเป็นไม่ได้โอ้โหเกือบตบอะด่าเละอะด่าเละแบบพี่กิ๊กอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วนั่นคือเทปแรกที่เราภูมิใจแล้วต่อมาเราก็ได้ทำแบบพี่ๆที่เป็นไอดอลของของเราในตอนนั้นไตรภพลิมพัฒน์
เออเออ ไตรภพลิมประพัฒน์แห่งครัวคุณต่อย
ถ้างั้นน่ะทำในเกมเศรษฐีเลยละกัน
เพราะว่าวันนั้นนะพ่อเขาก็จัดไอ้เกมเศรษฐีอยู่แล้วด้วย
เราไปเจอแม่ค้าคนหนึ่งเว้ยแม่งขายหอยดองโทษนะกวนตีนชิบหายไม่ถ่ายเลยไม่ถ่ายเลยเห็นไม่สวยหน่อยไม่ถ่ายเลยพูดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ชอบมาก เออ
เฮ้ยไอ้คนนี้มันเจ๋งดีว่ะเราก็เออถ้าอย่างนั้นเราเอาคนนี้คนนี้ต้องเจอกับพี่ต่อยแต่ผมเราก็ตื่นเต้นแบบ
ว้าย
ป้าแม่งจะทำได้เปล่าวะตอบคำถามมาถึงคำถามสุดท้ายพี่ต่อยบอกเบรกหยุดก่อนแกถือโทรศัพท์มาแล้วก็โทรหานักข่าวรีบมาทำข่าวเลยนะเพราะว่านี่กำลังจะมีคนทำร้านแตกในเกมแล้วเราอ่ะดันหลบอยู่ในห้องที่เขากำลังจะเดินมาเฮ้ยพี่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 หลบหลบหลบก็เลยออกจากห้องสวิตชิ่งไปหลบอยู่ห้องข้างๆแล้วห้องข้างปุ๊บเปิดประตูไปแม่งมืดห้องอยู่ตรงเนี้ยเขายืนอยู่ข้างหน้าห้องข้างหลังเราอ่ะ
ว้า เออ เออ เออ
เราได้ยินเสียงอะไรประหลาดประหลาดเหมือนกันนะเสียงมัน
ฮะ อะไรวะ
เราก็ไม่กล้าถามกันนะพี่ต่อยเดินออกไปแล้วก็ปิดประตูปึ้งแล้วก็เชี่ยรอดพี่ต่อยเริ่มคำถามสุดท้ายคำถามมีอยู่ว่าพามพามพาม
สุดท้าย หนูจำได้หนูจำได้หนูจำได้โน้ตตัวใดโน้ตตัวใดเออ
โน้ตตัวดำ โน้ตตัวใดมีความหมายคือสี่จังหวะ
สี่จังหวะ
ข้อหนึ่งโน้ตตัวดำโน้ตตัวขาวโน้ตตัวกลมโน้ตตัวเขบ็ตตอบบ้าคนบ้าอะไรถ้าไม่ได้เรียนดนตรีไม่มีทางเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
ตอบตอบไม่ได้ จำได้แล้ว
เชี่ยพี่ต่อยถูกต้องโอ้ยแล้วแม่งเก่งมากคุณเมื่อกี้แล้วก็แล้วก็จบโอ้โหคุณได้หนึ่งล้านบาทก็ปิดจบวันนั้นไปแต่คุณรู้อะไรไหมเหนือฟ้ามันก็มีฟ้านะอะไรพี่ต่อยคุณดูเทปนี้มีคนแอบถ่ายตอนที่เราแอบอยู่ในในสวิตชิ่งจำได้ไหมจำได้ไหมที่ได้ยิน
เออ คือคือเออเสียง
ไอสัตว์จระเข้
ว้าย
จระเข้ตัวแบบใหญ่เท่าเนี้ยเท่าเนี้ยมันเดินอยู่อย่างเงี้ยเราอะไม่เห็นแต่เราได้ยินเสียง
ใช่
ไอสัตว์
ห้องมืด
เฮียแล้วเราอะออกไปอะเชื่อไหมภาพแม่งยังมีอยู่เลยคือจระเข้แม่งเดินตามเราจะออกไปด้วยไอสัตว์พอดีเราปิดประตูแม่งชนประตูปึ้ง
ว้าย
แม่งสุดจริงๆแม่งแม่งสนุกสนานมาก
โอ้โหประทับใจ อ่ะเอาวันนี้ถ้าอยากมาดูก็ย้อนตามดูนะมันน่ามันเลิศมาก
อ่าอ่า ไอ้เชาเชาเนี่ยมันปากหมาในร้านอาหารมีน้องๆแบบเออคอซองตอนนั้นมันใส่เป็นคอซอง
คือแซวแน่อย่างนี้แซวแน่
แซว เอ้ยไอ้เชานั่งข้างแซวเลยเฮ้ยน้องเป็นไงเออน้องชื่ออะไรชื่อพายไก่อ่ะ
เออ เออ
อุ้ยพายไก่ปาเค้กวันเกิดใส่หรืออะไรสักอย่างเสร็จแล้วว่าไอ้นี่เสียใจโทรหาพ่อพ่อเป็นทหารอยู่เขาใหญ่หน่วยสวาทมาแม่งร้องขอเยอะพี่พี่พี่ผมขอโทษพี่ปึ๊บใส่ปิดตาเสียงคอปเตอร์ปับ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 ขึ้นเครื่องไปพบพ่อเขาแม่งขึ้นแล้วก็โอ้พี่ปล่อยผมเถอะผมไม่เอาแล้วผมไม่ทำอีกแล้วแม่งถัดถัดถัดขึ้นไปปื้นไปแล้วแม่งก็เปิดตาพึ่งโอ้โห แม่งอยู่บนคอปเตอร์ไม้
สุดขั้วอารมณ์อ่ะคือรูปรสกลิ่นเสียงเออ
โดนเยอะสุดมีนะไอโดนซ้ำแล้วซ้ำอีก
<laughs> ซ้ำแล้วก็ไม่เจ็บโดนอีก
ไอ ไอแจ็คโดนไปสี่ครั้งไอแจ็คนี่คือ คือโง่อะเอาง่ายๆเอาเอาโทษนะน้องพี่พี่ต้องบอกมึงโดนตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะไอตั๊กก็โดนหลายครั้งทางสถานทูตโทรไปหามันต้องมาตรวจโรคแล้วแม่งก็เป็นคลินิกของเราแม่งไปโรงพยาบาลแล้วก็เป็นเป็นฝรั่งเป็นเป็นหมอฝรั่งซึ่งเป็นเพื่อนกับไอลี่พูดฝรั่งได้อะไรเงี้ยแล้วก็มันต้องตรวจไงไอไอตั๊กมันก็ไม่รู้ตรวจตรวจเขาตรวจอะไรล้วงตูดเลย
โอ้ ย เออ เออเออ เออ
ล้วงตูดไอ้ตั๊กไปก็จริงเหรอพี่จริงจริงเหรอฮะไม่ได้ฮะเพราะว่าเราต้องตรวจค้นมันพูดเป็นภาษาอะไรบางทีมันต้องตรวจค้นอะไรอย่างเงี้ยตรวจค้นเนี่ย
เออเออ เออเออ
ไอ้สัตว์เล่นกันขนาดนั้นอ่ะแล้วแม่ง
ทำไมอุบาทโคตรจักรจันอะไรเงี้ยเขาเอา
เพราะว่า จะก็
จักจันอะไรเงี้ยเออ
เขาไปทำบุญใช่ไหมก็มีหนังกลางแปลงชิงช้าหมุน
เออ
คือทำบุญแบบว่าเหมือนผีจ้างหนังหรืออะไรสักอย่างจะไม่ได้นะงานวัดเลยงานวัดก็มีของอะไรเต็มไปหมดเลยเขาก็ไปทำบุญทำบุญเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยลืมของเสร็จขับรถกลับมาเราฝึกซ้อมกันเร็วมากเราเก็บของทั้งหมดอ่ะแม่งหายหมดเลยช็อกแดกอ่ะไม่เกี้ยงอยู่ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้
งานวัดเลยอ่ะ ผีเท่านั้นเนี่ยคือผีเท่านั้น
เชี่ยร้องแบบเราก็แบบต้องขอโทษด้วยทำเหมือนไปหน่อยทำเหมือนไปหน่อยจริงๆก็ก็แต่ก็พอเฉลยก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรใช่
และนี่คือตำนานสาระแน
ขอบคุณครับ
โอ้ยอีกหนึ่งตำนานหน้าห้องน้ำพี่หอย
ไอ้สัส
พี่หอยชอบคนสูงหน้าห้องน้ำเนี่ยถ้าไม่ร้อยแปดสิบเนี่ยต่ำกว่าร้อยแปดสิบเนี่ยพ่อให้เข้าห้องน้ำแต่ถ้า
ใช่
แต่ถ้าสูงกว่าร้อยแปดสิบเนี่ยสเปคพ่อพ่อจะเรียกมาเลย
คือ
มันจริงหรือไม่
คือคือคือไม่ได้เรียกหรอกเพราะมันต้องผ่านเนี่ยที่ตรงนั้นมันเป็นช่องประตูแล้วก็มันเป็นบาร์เหล้ายังไงผู้หญิงต้องเยี่ยว
ทัศนียภาพ <laughs> มีคนคิดว่าพ่อเก็บตังค่าเข้าห้องน้ำไหม
ไม่ นี่อยากเก็บเหมือนกันแต่เขาเขาไม่เก็บอะเด็
<laughs> แต่มีคนเห็นพ่อจูบปากผู้หญิงตรงนั้นเลย
มีอารมณ์ไง
<laughs>
มันเป็นธรรมดา
แต่พ่อเขย่งนะ
ใช่มึงพลอยมึงเคยเห็นคนพลอยสุดไหม
<laughs> ไปสิบครั้งประสบความสำเร็จเท่าไหร่ที่จะ
มาก มากมากมายเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คว้าชัยกลับบ้าน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว้า ย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงไปเที่ยวเนี่ย มันจะหลากหลายแล้วก็ไอ้เหี้ยเรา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 ไปเกือบทุกวันไอ้เชี่ยแบบมาคนเดียวผมยาวสลวยเหมือนไฟส่องเขาคนเดียวเลยทุกคนผู้ชายวันนั้นอยากได้เขามากแล้วทุกคนก็พยายามจะเดินเข้าไปขอพินเราต้องใช้แผนที่เรียกว่าตรงกันข้ามไม่สนใจดนตรีเล่นไปปึ๊บเลยหางตายเห็นเขามองแล้วก็มองไปปึ๊บอ่ะเหมือนตาประสานกันปิ้ง
เออ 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 ปึ้ง เออปึ้ง อ่าเขามีทรงกับปึงปังปึงปังไปเออ
แล้วก็ต่อเราไม่สนใจเราจะพยายามมองด้วยความเป็นห่วง
เออ เหมือน inner เราเนี่ยคือเป็นการ์ดของคุณครับอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า <laughs> แต่แต่เราไม่เข้านะเราไม่เข้าทุกคนแม่งเข้าไปแบบโอ้โหแบบไม่ขาดสายจนผับเลิกปึ้งเสร็จปั๊บเราเดินลงจากตรงนั้นเช็คบิลเสร็จเดินจะผ่านเขาบอกพี่หอยสวัสดีค่ะกลับแล้วเหรอคะอ๋ออ๋อมันเลิกนะฮะกลับแล้วพี่พี่พี่หอย
เออ
ไปไปไปส่งหนูได้ไหมคะ
วัวก่อนพี่หอยเป็นเรา
เชี่ยกูโคตรเท่แล้วทุกคนแม่งแพนแพนไปผู้ชาย
โคตรแท้ แต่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 อย่างนี้เลย
เชี่ยเดินเดินมาแล้วกูมองใจกว่าไอ้เชี่ยกูเหรอวะไอ้เหี้ยหลังจากขึ้นรถแท็กซี่ปิดประตูปั้งภาพแม่งตัดเว้ยใช่กูเหรอวะแบบยังถามตัวเองว่า
เอออย่าบอกมัน
ใช่กูเหรอวะไม่อยากลืมตาไม่อยากลืมตาเลยได้ยินเสียงในห้องน้ำ
ใช่ครับมาเออ เออ เออ อ๋อ
ผมเขาสวยไงส่งท้ายหน่อยวะส่งท้ายหน่อยดิเปิดเข้าไปฟึบโอ้โหผมสยายเลยมึงแต่สิ่งที่ได้เห็นคือ
เออ เออ ว้า
น้อง
ว
น้องเขาค้างเลยเสียงไอ้นั่นนะคะ แล้วมองหน้าหนึ่งสองหนึ่งสอง
ว้าว น่ารักมาก
แล้วกูก็ถามบอกใช่ใช่ไหม แล้วน้องก็บอก
น่ารัก อุ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ต้องบอกว่าเฮ้ยน้องเป็นคนที่
พ่อ สวยมาก
แต่เขาเขาแปลงแล้ว
เออ
จบตรงนั้นว่า
อุ้ยพ่อรอดนะ
ชายเหนือชายแล้วเฮ้ย
พ่อเหนือชาย
พอเราเปิดเข้าไปแล้วอืมแล้วตาประสานกันถามว่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมเขาบอกใช่เราก็ไม่หยุดนะเราก็ต่อนะ
มันตกใจ เออ รอด
เราก็
อุ้ยพ่อรอด
ใจสมใจ
อีกหนึ่งตำนานสุดยอดแอบเหงา
แอบเหงานี่แม่งโคตรโคตรฟุก
พ่อ
ตั้งบริษัทชื่อว่ารักมิวสิกทำเพลงกันแค่ตัวเสร็จแล้วปั๊บแม่งเราได้ลูกป่าเทพมาน้องทอฟฟี่
ทัฟฟี่คือลดทุกคนแล้วก็เป็นเพลงตำนานทุกเพลงงงมะว่าปกติอัลบั้มหนึ่งอ่ะมันจะมีกระโดดมาแค่หนึ่งเพลงแต่อัลบั้มนั้นน่ะทุกเพลงเลยอ่ะ
ใช่ คือเรามีทั้งหมดสี่เพลงลูกปัด
อยากจะเห็นคนดีของเธอ
คนดี ลูกปัดได้เพลงแล้วเสร็จปั๊บได้ทอฟฟี่แล้วได้เชอรี่แล้วขาดเพลงไว้เพื่อนมันก็บอกไอ้หอยมึงร้องเพลงได้ไหมอ่ะได้เลยอ่ะมึงก็แต่งมาแล้วกันเนื้อมาพร้อมร้องไกด์ไอ้ชากูฟังเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่แต่งเนื้อนี่ใครวะใครแต่งวะมันก็เลยให้เบอร์มาเออพี่แต่งแอบมาครับผมชื่อโปครับพี่โปรู้จักผมเหรออ๋อไม่รู้จักนะครับผมไปเที่ยวสองสลึงผมอ่ะเห็นคุณทีไรคุณจะยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำตรงนั้นแล้วเนื้อเพลงแม่งเป็นแบบนั้นขออนุญาตพี่แต่งให้ใครบ้างอ๋อผมแต่งให้กับบอดี้สแลมครับผมแต่งให้เขาคือโปโปสยานุกูลที่แต่งเพลงคนที่ถูกรักความรักทำให้คนตาบอดร้องอันนั้นอ่ะไม่ได้ดูถูก
อืม หรอ
edit เลยมั้งร้องแบบไม่ได้มีเอื้อนแบบถ้าถ้าเป็นเด็กสมัยนี้เขาจะเอื้อน
ร้องจากใจเลยอ่ะ
มันไม่รู้จักใจก็ร้องแม่งตรงๆแข็งๆอย่างนั้นเลยยกหูหาอาต่อยไตรภพโทรไปแบบพี่ต่อยผมทำรักมิวสิกครับผมทำอย่างนี้พี่ต่อยแม่งเอาไปออกทไวไลท์โชว์ซึ่งต้อง
อีก
แล้วเขาแม่งเปิดทีละเพลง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 
คือทำเป็นรีวิวทีละเพลงเลยอ่ะ
แม่งหลังจากทไวไลท์โชว์ออกปรากฏการณ์ หนึ่งแสนแปดหมื่น ก๊อปปี้วันเดียวรักมิวสิกคือใครวะหลังจากนั้นนะวิทยุทุกอันแม่งขึ้นอันดับประมาณสิบสามคลื่นสัมภาษณ์กูทุกคลื่นเพราะแม่งขึ้นอันดับหนึ่งหมดเลย
เพลงเสียงพ่อแล้วก็เนื้อหาสามเส้นนี่คือใช่เลยแอบเหงาว่าถ้าไปดูอ่ะปีนั้นอ่ะเหมือนแบบขึ้นชาร์ตแบบยาวแบบยาวมากอ่ะ
โอ้ยาวยาวจริงๆแล้วคือมันมันเป็นเพลงปิดผับพอเปิดไฟปั๊บเพลงนี้จะมามันเพลงนี้จะมาตึกเตเตแนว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 
ตึก ตึกเตเดเดวเดวตอนนั้นมันเหงาจริงอะ
อืม
<laughs> เนี่ยพ่อมันเลิศอ่ะ
อื
แต่ก็ไม่เหงาเพราะหลังจากนั้นก็ไม่เหงาแล้วเพราะว่าพอพ่อก็ไม่ชอบสาวไม่ชอบอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องนั้นตำนานซิกแพค
ม ไม่เอาแล้ว มาเลย
เพราะอุ้มลัคนาเขาทำพ่อใจเจ็บจริง <laughs> อีกแป๊บนึงจากที่ห้องฝั่งนู้นจ้า
อุ้ยมีย้ายห้องด้วย
มันจะมีจังหวะหนึ่งอ่ะที่พ่อเหมือนโซซัดโซเซและสักพักหนึ่งอ่ะชีวิตพ่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งแค่พ่อเปลี่ยนบันไดจากฝั่งซ้ายเป็นฝั่งขวาหรืออะไรของพ่อที่พ่อเคยเล่าให้ฟังอ่ะหนูชอบมาก
ปิดบริษัทแล้วก็เปิดบริษัทใหม่
เออ เออ
เราปิดไปปั๊บเสร็จปั๊บเนี่ย
เออ
ต้องขายรถอะขายวิลลี่ก็โทรมาหาไอ้เอลี่กูต้องขายรถแล้วว่ะเพราะกูผ่อนไม่ไหวว่ะไอ้ไอ้ลี่แม่งโทรมามาที่อยุธยาปึ้งเสร็จขับรถไปเสร็จเจอเป็นสินแสเขาเรียกสินแสท่าเรือไอ้ลี่มาหาเพื่อที่ทำฮวงจุ้ยทำบุญต่อชีวิตอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาขอมาดูที่บ้านคุณหอยจะเอา
เออ อืม อืม โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ว่ามา
คือสามารถบอกได้เลยว่าอยากให้ดีสุดๆไปเลยหรือว่าจะดีแค่เล็กน้อยอย่างนี้เหรอพ่อ
อืม เพราะการทำอันเนี้ยเขาก็บอกว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณทำตามนี้ย้ายประตูตรงเนี้ยไปอีกทางหนึ่งนะจากหน้าบ้านก่อนไปขวานะ
มันเรื่องใหญ่นะก็ทุบบ้านทิ้งอ่ะ
ไอ้ล่างอะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวมีอีกเปิดขนาดประตูต้องเท่านี้เขาจะมีตลับตลับเมตรแบบว่าฮวงจุ้ยปึ้ง
เออ เออ
ต้องขนาดเท่านี้ต้องเปลี่ยนประตูปึ้งสึกเดินเข้าไปปึ๊บเมื่อก่อนเท่ไงข้างล่างแบบเป็นหลุมลงไปเป็นหลุมแล้วเป็นที่นั่งแบบเราเดินลงไปเรียบฮะ
อ่าเป็นเท่ๆเออ ถม
มึงเดี๋ยวก่อน
อ๋อคือ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อพอพอเป็นบ้านปุ๊บมัน
มัน มันเหมือนแบบมันถ้าจะเดินลงไปเพื่อที่จะอ่าเดินลงไปแล้วดูที่ครัวต้องมีประตูสามบานอย่าให้คนเห็นในครัวเพราะว่าจะมีคนมาเอาความคิดของคุณไปทำ
เป็นคอร์ดเป็นคอร์ดเป็นนั่ง หรอ
อ่ะขึ้นไปปลื้ดขึ้นไปบนห้องปึ้งห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำเสร็จแล้วปั๊บเขามองย้ายมาได้นะนะ
อืม
กลับไปทางซ้ายได้ไหม
โทษนะ
เพราะว่ามันตรง
ซื้อบ้านใหม่ง่ายกว่า
มัน มันตรงกับไอ้ประตูข้างข้างล่างที่ให้เปลี่ยนมันตรงกันไม่ได้บันไดทั้งอันนะ
ใช
มึงต้องย้ายจากขวาไปซ้ายนะ
่ คือมีวิธีไหมแบบเอาบันไดลิงมาวางแมทแก้ได้ไหมหรือว่ายังไงไม่ได้ดิเว้ย
<laughs> ไม่ได้เอาร้อยไหมล่ะ
เอาร้อยก็จะเอาร้อย
เอาร้อยอ่ะจะจะเอาตังอ่ะเอาไม่ร้อยอ่ะก็ต้องย้ายแต่ใจคิดอีกนะ
มึงจะให้บันไดนะ
เขาบอกว่าวันใดที่คุณเริ่มทุบตึ้ง มันเหมือนเสียบปลั๊กแล้วแม่งมาต้องมีเลิกทุบเวลานี้เท่านี้ตั้งนี้
เวลานี้วินี้อย่างนี้เหรอพ่อ
วินาทีนี้ขอ
ปัก
ปัง ปังแม่งเหมือนจังหวะซิทคอมโทรศัพท์สั่น
ปัง เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบอย่างนี้หลายคนมากมันเป็นอย่างนี้หลายคนมากคนที่เชื่อ
ฮัลโหลเวิร์กพอยต์ว่าไงเหรอพี่พี่พี่หนูอยากให้มาอ่าเป็นกรรมการคอมเมนต์รายการ The Mask เฮีย งาน
อะไรอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีงานเลยนะนี่ตอนนั้นคือวันแรกที่เขาให้ไป The Mask หลังจาก The Mask น่ะ
เออพ่อ
แม่งพี่กลับมาแบบพี่กลับมาอีกที
ใช่แล้วพ่ออยู่เดอะแมสตลอดแล้วพ่อจากเดอะแมสพ่อก็มีแตกไปอย่างอื่นไปคอมเมนต์รายการอื่นนักมากมายเลยอ่ะ
คือเราหลังจากนั้นเราบอกพี่แม่งเสียบปลั๊กจริงๆแล้วเงินที่เราว่าไม่มีเงินแม่งมีเงินทำจริงๆด้วย
ก็บอกเลยว่าตอนนั้นคือช่วงขัดสนของชีวิตเลยเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
งานไม่มี โอ้โหงานรถยังขายไอ้เหี้ยหน้ากูแห้งเลยกูไปอะไรการกูนั่งมอไซค์อะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค
เออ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  เออ จังหวะตกต่ำอ่ะมันทำอะไรก็ไม่ขึ้นอ่ะมันถึงขนาดไหนวะพ่อ
กูจะซื้อรถอะผ่อนเดือนละสี่พันอะกูไม่ผ่านนะเสนาหอย
เราเป็นเสนาหอยอ่ะ
เดือนละสี่พันห้า กูไม่ผ่าน บอกกูแบกลีนท้อหน้าแห้งอยู่เป็นปีนะเราก็ไม่ได้อยากจะโวยวายว่าสุดท้ายแล้วเราจบมาด้วยด้วยหนี้ร้อยหกล้านนะปี
เออ
มึงเคย มือ <laughs> ลองดูนะลองดูนะมึงเคยตื่นขึ้นมาไหมแม่งพึบไอ้เหี้ยทำทำอยู่ดีๆมึงเป็นหนี้ร้อยหกล้านฮะ
เฮ้ยพี่หอย
มึงมึงมึงคิดคิดว่าไหมจอยตรงเข่าแม่งแตกทั้งเปรี้ยเปรี้ยวิลลี่ก็บอกมันง่ายมากนะกับการที่ถ้าเราสองคนจะล้มละลายหนี้ทั้งหมดก็ไม่ก็ไม่มีนะก็ล้มละลายไปชีวิตแต่วิลลี่ก็พูดถึงอันหนึ่งว่าแล้วคนที่เป็น
อืม อืม
เจ้าหนี้เราอะ เขาต้องการเงินตรงนี้เปล่าวะคือบางอาจจะเป็นค่าเทอมลูกหรือว่า
อืม ของเขาเหมือนกันถูกป่ะอืม
อ้าวไอ้เหี้ยก็เอาวะคนละครึ่งชีวิตกูตอนนี้คนละครึ่ง
อุ้ยพ่อเยี่ยมมาก
แล้วก็ทำกันไปมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะก็ต้องต้องโทรไปบอกเจ้าหนี้ของเราว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ ได้แน่นอนตอนนั้นเราเปิดบริษัทใหม่ทำ YouTube อะไร
อืม
สี่ปีมันก็จางหายไปเยอะหรือเล็กนิดๆหน่อยๆแต่ว่า
อุ้ยเพราะว่าความขยันและความไม่หนีไปไหนของพ่อกันเลยจริงๆเว้ย
มึงต้องเห็นว่ากูเหมือนตอนที่กูสี่ปีที่ผ่านมาทำงานเหมือนเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายความคิดที่จะทำเป็นเจ้าของรายการทีวีแม่งไม่มีแล้วเพราะว่าเราไม่มีเงินเราเลยบอกว่าหันหน้ากันว่าเราเป็นลูกจ้างกันเป็นพิธีกรเป็นคอมเมนต์เป็นนู่นนี่นั่นเป็นรับจ้างทั้งหมดแล้วไม่เป็นเจ้าของรายการทีวีอีก
จริง
YouTube เป็นช่องเล็กๆเออเพื่อเพื่อที่จะเออทำจากตรงนั้นมาสามสามสี่ปีเนี่ยมันเราเราอาจจะมีพื้นที่ของเราที่มันเป็นงานของเราที่เราชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเช้างานเย็นงานทำทุกอย่างแต่แม่งก็ได้เห็นอะไรบางอย่างว่าสิ่งสุดท้ายแล้วเมื่อไม่ว่าเราจะไปถึงสูงสุดแค่ไหน
อืม อืม อืม
ถ้าเรากลับมาสู่สามัญเราต้องอยู่กับมันให้ได้
ไอแรงสู้แบบนี้มันเลยทำให้พ่อกับพี่วิลลี่เนี่ยยังอยู่ยาวใครทำอะไรก็คือมันคงจะเป็นเพราะว่าความโอนอ่อนที่ว่าเฮ้ยกูจะลุยกูจะไม่ไปไหนมันก็เลยแบบว่าใครจ้างอะไรพ่อพ่อก็ทำได้ตามที่เขาฟุบฟับฟับฟับตามนั้นเลยอะ
อืม อืม อืม
ว้ายตำนานซิกแพคเพื่ออุ้มลัคนา ว้ายคุณทำไมพ่อแข็งขนาดนี้
ผมต้องบอกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมยังเหมือนเดิมครับ
โอ้ยคือว่ามันก็คือแบบไม่ได้ลีนลงไปแต่มันก็คือเป็นเนื้อเนื้อหนอกที่ยังอยู่ในนั้นน่ะ
ถึง ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นต้องบอกว่าผมหนักแปดสิบห้าดูคุณอุ้มเนี่ยมานานมากแล้วผมก็จะพูดเสมอกับคุณวิลลี่ว่าเฮ้ยอุ้มแม่ง
เออ
แม่งครบว่ะแม่งทุกอย่างครบ
คือพูดพร่ำเพ้ออยู่กันตรงนั้นแหละ
เผอิญแม่งอุ้มมาเป็นแขกรับเชิญน่าจะเป็นรายการที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยคุณวิลลี่ก็ตะโกนบอกอุ้มหอยมันชอบอุ้มก็บอกเหรอคะ
เออ เอ๊ะ
ไอ้ไลน์ให้ไลน์มาเลยบอกไม่ให้
วาย
ถ้าพี่ มีซิกแพค หนูจะให้ไลน์แล้วไปกินข้าวกับพี่
ว้ายมันมีเป้าหมาย
คนเข้าฟิตเนสดิ <laughs> แม่งอะไรยกอะไรอะมึงบ้าเปล่า
คือพอไม่มีทางที่จะเข้าแน่นอน
ไม่มีทางก็โอ้โหแลนที่อะไร
ฟิตเนสอยู่ขวา
เออ
ซ่องอยู่ซ้าย
พี่ไปซ่องพี่เลือกซ้าย
อยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่ทางเราที่จะเข้าฟิตเนสหรืออะไรอย่างนั้นนะถูกไหม
คือเข้าไปมันได้อะไรวะคือจริงๆตอนนั้นคืออยากกินข้าวเขาจริงแค่นั้นจริงๆ
เออเออ
แค่นั้นจริงๆแล้วอยากจะให้เขาให้ไลน์เราหรืออะไรก็แล้วแต่ไปฟิตเนสกันผมไปเนี่ยเริ่มจากการที่เอาวะเราต้องมองเป็นแรงบันดาลใจเอาไว้กูถอดเสื้อดูหุ่นตัวเองไอ้เหี้ยตอนนั้นแปดห้าไอ้เหี้ยพงมาอย่างงี้ปึ้งอย่างงี้แล้วย้วยหมดแล้วทุกคนแม่งมองไอ้สัตว์แล้วแม่งเราเห็นภาพเราเละๆเลยเพื่อให้มันเป็นแรงบันดาลใจแม่งหัวเราะเหี้ยแม่งหุ่นเหี้ยแล้ว
เออ เออ เพราะว่าเขามากัน
หุ่น
firm กันหมดแล้วไง
หุ่นเหี้ยแล้วยังกล้าถอดเสื้อ
<laughs> คือ feel ว่าอึ่งเลยอึ่งแต่นะอึ่งเลย
มันเฮ้ย โอ้ยอึ่งอ่างเลยคือปึ้งเสร็จปั๊บเอาละเราเราเอาภาพตรงนั้นอะมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วผมเอาโทรศัพท์เอาภาพอุ้ม
เออ
เปิดเซ็กซี่เซ็กซี่เลย
เออ
แล้วซิทอัพ อุ้ม อุ้มอย่างนี้จริงๆแล้วผมทำอย่างนั้นนะจะยกอะไรก็แล้วอุ้ม
ว้าย อุ้ม
อุ้ม
อุ้มไม่ว่าอุ้มจะทำอะไรของคุณไปแต่อุ้มอยู่กับผมตลอดอุ้ม
อุ้ม อ้วกก็มีอ้วกมีจะอ้วกแล้วที่อุ้มอุ้มวูดดี้เห็นแบบเฮ้ยถ้าอย่างนั้นพี่ทำตอนนั้นเขามีโครงการอะไรสักอย่าง
อุ้ม <laughs> คนทานก็เปลี่ยนร่างเออ
อ่าเปลี่ยนร่างเขาบอกพี่ถ้าอย่างนั้นนะเออเดี๋ยวผมนะจะส่งอาจารย์ไปแล้วก็พี่กินอาหารคลีน
คือเพราะว่ามันไม่ได้แค่ออกกำลังกายมันต้องคุมโภชนาการด้วย
เขาส่งอาหารคลีนมาให้กินมื้อแรก กูต้องกิน <laughs> รสชาติ
มันแหลกไม่ไล่มันแหลกไม่ไล่
รส รสชาติแบบนี้เหรอ
อืม
รสชาติแบบนี้กูจะกินไปสองเดือนสองเดือน แปดห้าลดเหลือเจ็ดสิบโล
โอ้ยสิบห้าโลกระเด็นไปเลยเนาะ
พอปุ๊บพึ่งเฮีย ไอพี่หน
เป็นไปได้
มันมามันมาตัวมันเลยไปหาผ้ามาได้เลยปุ๊บ
คนเขาเขาแชร์กันเยอะเลยเขาบอกว่าพี่หอยทำได้ยังไงเพราะว่า
ไอ้เฮีย ทำได้ไงเพราะว่าอุ้ม
อุ้ม อุ้มแล้วพี่แต่หูพี่อุ้ม
อุ้ม อ่าพอปุ๊บออกช่องเก้าประมาณแปดโมงกว่าบ่ายประกาศมีแฟนแล้ว
ว้า
<laughs> สุดยอด
ว
ผมก็เคยบอกนะว่าอุ้มอุ้มไม่ได้ตั้งใจพอดีกันบอกว่าเออเนี่ยตกลงคบกันอะไรอย่างงี้แต่
โถจังหวะอุบาทมาก
เออที่คือพอเสร็จแล้วปั๊บเหลียวไปดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำเรากินเหล้าทุกวันเลยนะเว้ย
อืม
หลังจากที่สองเดือนนั้นอ่ะ เราก็อยากกินแต่ด้วยจังหวะด้วยอะไรก็ไม่รู้เลิกกินแอลกอฮอล์เฉยเลยอ่ะเฮ้ยร่างกายมึงทำได้ไงวะผิวพรรณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แม่งเปลี่ยนในรายการ
ใช่ ใช่
The Masked Singer เขามาเซอร์ไพรส์หลังจากที่เขาแต่งงานเขามาในหน้ากากผีเสื้อสมุทรที่เราเคยเป็น
อืม เออ
เราตกใจแล้วก็แบบพี่ทำไมไม่ไปงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าเหรอเราดีใจด้วยแล้วเราเราจะเจอเขาในวันนั้นนะเขาไลน์
เออ
message มาบอกว่าพี่คะเป็นยังไงบ้างหนูยังเป็นแรงบันดาลใจให้พี่อยู่หรือเปล่า
โอ้ยดีจังเออ
พี่ตอบรวดเร็วมากไม่ได้คิดอะไรเลยพี่ตอบว่าตลอดชีวิต
เอ
เขาออกมาพูดในรายการแล้วเราเราเราก็ไม่นึกว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มาพูดนะนะเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราก็ให้เกียรติกับสามีเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยถ้าทำอะไรแล้วแล้วเรามีแรงบันดาลใจหรือเรามีมีสิ่งที่เรา
อจริงนะ เออ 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 เจอจุดที่เป็นแรงบันดาลใจเนาะอืม
ทำแม่งยากแค่ไหนซึ่งเราไม่คิดว่าแม่งจะเป็นไปได้แม่งจะเป็นไปได้ด้วยแรงบันดาลใจ เพราะจากตรงนั้นจนถึงวันนี้พี่ก็ยังน้ำหนักเจ็ดสิบอยู่
จริง เนี่ยดูสิพี่อุ้มอะคือแรงบันดาลใจของพี่หอยโดยแท้จริงเลยเว้ย
เจอกันทุกครั้งเราเรายิ้มให้กันทุกครั้งว่าเออแม่งแม่งมี moment moment หนึ่งที่ที่ที่ทำให้เรามีความสุขมากๆนะได้อะไรจากเรื่องนี้เยอะจริงๆเยอะจริงๆอ่า
เออ เออลดอ่ะแล้วเค้กส้มเป็นยังไงคนเค้กส้ม
พี่ป๋องอ่ะพอเขามีลูกสองคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกกับผมว่ามึงเคยคิดจะมีแบบอย่างนี้ไหมบอกโอ้ไม่หรอกพี่ไม่เดี๋ยววันหนึ่งมึงจะเจอคนที่รักมึงแบบไม่มีเหตุผลแล้ววันหนึ่งก็เจอจริงๆนะคุยกับอุ้มหรือว่าจีบใครก็ยังมีเขาอยู่วนเวียนอยู่อย่างนั้นแต่พอในจุดจุดหนึ่งพอไปเสร็จปั๊บเขาแสดงให้เห็นว่าเขาจับได้ว่าพี่คุยกับอีกคนนึงนะอยู่กับอีกคนนึงด้วยวันนั้นเขาจับได้ปั๊บนึกในใจไอ้ไงก็เลิกเดินมาแน่นอนบอกพี่แต่เขากลับมากระซิบข้างหูว่าหนูรักพี่นะเฮียทุกอย่างที่แม่งแม่งเคยวาดฝันนะไอ้เชี่ยไม่จริงหรอกไม่ เฮ้ย มีผู้หญิงแบบนี้ด้วยเหรอวะทั้งทั้งที่เลิกยังไงก็เลิกเห็นแบบจะๆเลยเลยเปลี่ยนความคิดว่าเออแม่งแม่งคงมีคนที่เขามันคงสร้างมาเพื่อเราแล้วก็รักเราอย่างไม่มีเหตุผลจริงๆเมื่อก่อนอยากอยากบอกไหมกูอยู่ที่นี่ไม่กูไม่ได้อยากบอกใครว่ากูอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ต้องบอกเออนี่นี่นะถ่ายรูปเอออยู่นี่นะนี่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 โดยที่ไม่ต้องมีเขาบังใครบังคับ
บังคับเลยอยากทำเองเป็นกิจวัตรมันก็ชินไปเลยอย่างนั้น
อืม แล้วบอกรักทุกวันรักนะรักรัก
ไปเจอคนที่ตรงจุดพอดีเนอะก็เลยยืดยาวกันเปลี่ยนแบบพี่หอยวันนั้นกับพี่หอยวันนี้คืออย่างนี้เลยอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอ่ะ
ใช่ อืม
อ่ะแล้วชุดเราก็เสร็จแล้วค่ะ
เอ้ย
ไหนลองให้มันสดใส
บ้าแล้ว
<laughs> ลองดูพ่อมันก็นมนวมเหมือนกันแม้พ่อสามวันเจ็ดวันมีเรื่องอะไรอุบาทอุบาทเข้ามาในชีวิตพ่อบ้างไหมเนี่ย
เป็นปกติ
<laughs> น่ารักน่ารัก เนี่ยพ่อลองดูกระจกอ่ะ feel นี้บางทีพ่อมันมัดแต่ข้างบนนะพ่อมัดข้างล่างน่าร
เฮ้ย เออั
ก
เฮียเฮ้ยเออเออข้าว
ดูมี character เหมือนกัน
ไอ้
ไม่ต้องพักข้างบน
ตอนนี้ที่พี่แปลกไปคือพี่ไม่ติดโซเชียลอ่ะวันๆกูนะเอาเอาตรงๆนะที่ที่แปลกประหลาดในชีวิตนะเรา
เออ
เราก็ทำทีวีมาเยอะแต่เฮ้ยมันประหลาดมากกับการที่กูอยู่นิ่งๆไม่ได้อะกูต้องสไลด์ไปเฮ้ยมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่
แล้วนอนหลับไหมล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่ บางทีนะแม่งเราดูซีรีส์ไปด้วยเราฟังโหนกระแสไปด้วย
โอ้โห
จริง
มันทำยังไงจริงหนูก็ถาม
ๆดูปุ๊บแต่เราต้องเปิดเปิดโซเชียลอ่ะไม่ต้องโหนกระแส
เออ
เปิดแบบข่าวบ้างแล้วเคยเป็นปะ
เออ ถ้าเป็นไม่ย่อท้ออ่ะ
ครับ
โอ้รถแล้วนี่คือเสนาหอยของพวกเราค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยพ่อฝากรายการหน่อยตอนนี้มีหนีน้อง
โอ้ยก็จะยาโอ้ยจะไป ดับเบิลยู เอช เอ็น ไงมีหนีน้องมาร้องไห้นั่งยางมหาปะเกียมหอยโหยหิว
จ้า โอ้เยอะเยอะเยอะ
ผีพ่องอย่าดุ้งอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด YouTube กดกดชักโครกกดอะไรใน
<laughs>
YouTube Channel ของปิงปองด้วยนะจ๊ะ
จ้า PingPong Channel จ้าวันนี้ไปแล้วจ้ากับรายการสารพัดเพื่อนไปแล้วสวัสดีค่ะ